สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งที่ แปดสิบ นะคะ น้อมกราบพระสามครั้ง วันนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาวอุษา มากนาค ขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักกวาเรสุวัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคังสักเคกาเมจะรูเปคริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรเถจะคาเมตรุวนาคานีเคหะวัตถุมิหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขคันทพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเม สุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา สองบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา สี่บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถติหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุตุสัพพุปัทถวา ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโคจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอยังโคภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยทาปินามาภรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราทิวาเนตานิคาเหตวะอินทิยานิลักขันติปันทิตาติ อะระโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อะระโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอะระโคภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสูโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตะละหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจัสสิโลกมนุสกสามิยถาภูมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมานาสา สุทธาวิปัสสนะวิปัสสนะ มนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวามเนกปิลวัฏเวตตโวมาตายิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปามะกรุง สุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะ ทัสสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัทังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาภูตาอหุงตัจจสพังอภิญญายาววัคขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปโสสัตตสหัสสาวิยคาคุมากัปปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังชัสสหาสาเหมวตายขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสาสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสะอาสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชะเขโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหสังยาคานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชะเขโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทิตทะตะรัสโส ปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโปตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส โปตาปีตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกามุภิกขุนังสมิติงมนังปุริมะทิสังทัตตาละโททักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรโอตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททัลละมนาทังสุ วะเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันนะโทกามาเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคัมพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุรีวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุปิโมธามานาอภิกามุ ภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมภาลสตาลายาคูปายาคาสหยเตวิยามุนาทัตตาลัทธาจะ อาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานโคโสปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารติทิพาทิชาปคีวิสุจจักกุเวหายสเตวะนามัชชปตา เจตราสุปนะอิติเตสนามะอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนะโตเขมมะกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปนะสารนมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสัมพุทธังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังราหูปัทธมุปะขมุสมโยธนิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปทวีจะเตโชวโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทกายสัพเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนาเวนทูจะเทวาสหริจะอสมาจทุเวยมาจัทสุปริสาเทวจันทามคูปุรกิตาสุริยสุปริสาเทวสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวา อาคูมันทวารหกาวสุนางวสโวเสโกสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนาอัฏฐาคูสหภูเทวาชาลามัคคิสิขาลิวะอริทกาจโรจจะอุมาปุพพนิพสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวนางสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวายเยจโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากยาสัพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิติงมนาสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวามิจักนาสัทธามตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนทะนยังอาคาปะชุโนโยทิสะอภิวสติทัสเสเตทัสทากยาสัพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากาถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมนารัติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากยา สัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสัมมิติวนังสัทเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสัทธิสาสหาปาวุตชาติมัคคิละโอคตินะมานาสวังทะเคโมคตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติจังสุภัมมาปรามาโตจัปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปะคาสามิติวนัง สหสพามโลกานังมหาพามาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสัสสิโสทาเสตถะอิสาราอาโคบะเจกาวาสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสภามเกมรเสนาภิกามิปัสสกันหาสามัติยังเอถะคันธาพนธาราเคนะพันธมตุโวสมันตาปริวาเลธามัมมุมิสิตโคจิตนังอิติจถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปณินาตละมาหาจัสลังกัตวานเพลวังยถาปปุสโกเมโคธนายันโตสเปจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายาววะขีตวานาจักขุมาตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนนเตมาลาเสนาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลเคหิปกามุงเนสังลมัมปิอิจยุงสัพเปวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติหกบทสวดจุลชัยปรากรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทาคูปุงภูตุงคังคาจะสาพมัชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทติอุทตินาทีนาทีชยชยคโคลตรณีสายนิไรสายเสนาเมรุราชโพนรชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงสีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคะกุละคันถกชัยชยคชโคนตุรงสุกรภุชงสีหาพยคติปาชัยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธารณีตะเลสธาสุชัยยาชัยชัยธารณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกรารัญญาภวเคชัยชัยวรุณยเคชัยชัยราคเสสุรภูชเตชา ชยชัยยาพัมเมทคณาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยชัยพมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจเวนเตโยจกุเวโรวรุโนปิจาอากิวายโยจปาชุนโหกุมารโรทะทะตะรัตโก อัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโต อะยังมรสัจจปาปิมโตปราชอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมรสัจจปาปิมโตปราชอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมรสัจจปาปิมโตปราชอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมรสัจจปาปิมโตปราชอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธส สิริมโตอายังมรสัจจปาปิมโตปราชอุโคสยังโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมรสัจจปาปิมโตปราชอุโคสยังโพธิเนโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพัมมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวันตวังวิชโยหุหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสิเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอะโลคาสุขิตาโหทัสหาสัพเพหิยเตพิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงทานิอธิคตาทิคายุกาสทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัพ สัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวรหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง เจ็ดบทสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปินทิกสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภัทเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพ สังขาราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานาอนุปาทาวาตถาคตานาทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพธรรมาอนัตตติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ แปด บทสวดพระเถระตคาถา อตีตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตติตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภูหะเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตนิตังตังเวปฏิกรตติสันโตอจิคเตมุนิติมุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสัตว์ทั้งหลายสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่สังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตของเราชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของที่วัตควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่ดังอเปตวิญญาโนครันปัสจากวิญญาณฉุดโทนเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติจักนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะอุปดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารร่างกายไม่เที่ยงหนออุปทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานุรุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเลที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายแต่เทวหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุตุสุขิตาหุตุทุกขาปมุจตุมาตาปิตาสุขิตาหุตุทุกขาปมุจตุ สัพเพยติกาสุขิตาหุตุทุกขาปมุจตุสัพเพอายติกาสุขิตาหุตุทุกขาปมุจตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจตุสัพเพสามาตินางสมิชันตุโวสิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควา สิบสองปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคันเดตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรเตถาวิหารมันทะเลเถระจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชัยเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปานิกานิญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักกโรตุสังขยังทาสุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัทยะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัพปัมปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวยสตานังสัมมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตราชานิจารักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาสิบสามเทวตาอุโยชนะคาถาบุตรส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนินโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคชตุเทวตาคตา สิบสี่สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายมนต์พระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาวอุษามาศนอกนายสุภาพมาศนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องของเพื่อนหน่วยงานบางไทรทั้งหลายครอบครัวนางกนกพรพิตกูลครอบครัวนางธนพรพรหมโพครอบครัวชูเกียรติครอบครัวนุชเนศครอบครัวสามสิงห์ครอบครัวยอดเศรษฐีครอบครัวพระกิ่งไพลีพินาศครอบครัวพระปิตายอดเศรษฐีฝ่ายไทยฝ่ายลาวครอบครัวหลวงปู่ทวดผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่ แปดสิบ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย